อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลงสงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟังขอให้พวกเรานั้นได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีและได้หลงทำผิดต่อผู้อื่น ขอพระองค์ทรงเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยเราอยู่ใกล้เจ้ามากกว่าที่เจ้าคิด และอยู่ในทุกๆช่วงเวลาของเจ้า เราและเจ้าผูกพันกันด้วยความรัก และไม่มีใครที่จะสามารถทำลายสิ่งนี้ลงได้ แต่ถึงอย่างนั้นในบางเวลาเจ้าก็รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าดังนั้น จงทูลขอให้เราปิดตาขออภัย จงทูลขอให้เราเปิดตาใจของเจ้า เพื่อที่เจ้าจะสามารถค้นพบเราได้ในทุกที่ ยิ่งเจ้ารับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรามากเท่าใด เจ้าก็จะยิ่งรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้น นี่ไม่ใช่การหนีจากความเป็นจริง แต่เป็นการหันเข้าสู่ความจริง อันสูงสุด ลูกเอ๋ย เราเป็นความจริงที่แท้ยิ่งกว่าความจริงใดๆในโลก ที่เจ้าสามารถมองเห็น ได้ยินหรือสัมผัส ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็น อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำกิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พระเจ้าทรงทำเช่นนี้เพื่อมนุษย์จะได้แสวงหาพระองค์ เพื่อว่าพวกเขาจะไขว่คว้าหาพระองค์และพบพระองค์ แต่ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงอยู่ไกลจากเราแต่ละคนเลย เพราะว่าในพระองค์เรามีชีวิตเคลื่อนไหวและเป็นอยู่ เหมือนที่กวีบางคนในพวกท่านเองกล่าวว่าเราเป็นเชื้อสายของพระองค์มา ฮีบรู ฮีบรูบทที่สิบเอ็ด ข้อหนึ่ง ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ และมั่นใจในสิ่งที่เรามองไม่เห็น อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงรักพวกเรามาก ไม่ยอมให้เราที่จะหันไปในทางอื่นที่จะคอยดูแลและเป็นที่พึ่งของพวกเราตลอดไป พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ย เราเป็นความจริงที่แท้ยิ่ง ยิ่งกว่าความจริงใดๆในโลกที่พวกเราไม่สามารถมองเห็นได้หรือสัมผัสได้ ความเชื่อคือความมั่นใจ ในสิ่งที่เราทุกคนได้หวัง ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาพระองค์ยอมเสียสละ เพื่อพวกเราทุกคน พระโลหิตของพระเยซูไหล พระองค์ทนทุกข์อับอาย จนในที่สุดพระองค์ต้องตาย ก็เพื่อล้างบาปของลูกที่กางเขนที่กางเขน ลูกแลเห็นความสว่างและความหนักใจ อันยิ่งใหญ่ได้หลุดหาย เพราะลูกดูกางเขน จึงแลเห็นกระจ่าง เดี๋ยวนี้ลูกจึงมีความสุขสบาย พระเยซูถูกตรึงที่กางเขน รับบาปรับเวรแทนลูก พระองค์สำแดงความรักเมตตา ความรักใดไม่เปรียบปาน พระองค์ทนทุกข์มากมาย เหลือคิด ตัวลูกเป็นหนี้พระคริสต์ ลูกทุกคนขอถวายทั้งกายและจิตไว้ใต้พระบาทพระคริสต์ อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตายอมเสียสละทุกอย่างแม้แต่ชีวิตเพื่อ เอ่อ ให้พวกเราพ้นจากความทุกข์ ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องคะ ให้เรา พร้อมใจกันที่จะอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่จะขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทุกประเทศทั่วโลกที่เกิดภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงขอให้จบสิ้นลงพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงเมตตา ที่จะปกป้องคุ้มครอง ประเทศที่กำลังได้รับภัยจากสงคราม ขอให้ยุติลงที่จะ ให้รักให้สามัคคีกัน ไม่ขัดแย้งกัน ไม่คิดทำสงครามกัน จนจะกลายเป็นสงครามโลก ให้จบลงด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทย ประเทศกัมพูชา ประเทศอิสราเอล และอีกหลายๆประเทศที่กำลังได้รับภัยจาก สงครามอยู่ครั้งนี้ขอให้จบสิ้นลงขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องภัยจากธรรมชาติที่จะให้สงบลงโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนี้ได้รับภัยจากธรรมชาติอย่างร้ายแรงในเฮอริเคนและอีกหลายอย่างทั้งฝนและ พายุร้ายนี้ทำให้ เครื่องบิน จอดลงในสถานที่ที่ควรจะลงไม่ได้ขอพระองค์ทรงเมตตาปัดเป่าสิ่งเหล่านี้ให้ออกพ้นจากไปประเทศ ประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้กับทุกคนทุกประเทศที่จะได้รับพระพรจากพระองค์และพ้นจากความ ภัยพิบัติต่างๆนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าลูกขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองและเลี้ยงดูลูกทุกคน ทั่วประเทศทั่วโลกให้หลุดพ้นจากความทุกข์ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์ขอถวายชีวิตที่เหลืออยู่ของลูกทุกคนเป็นผู้รับใช้พระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ